ของครับของท่านรองนี่ก็ท่านก็มีจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาใช้บริการนะครับ
ครับผม
<laughs>
อันนี้
อันนี้
ผสมได้เลยครับเนี่ย อันเนี้ย
ท้องมันแดงเลยนะท่านลองดูดิ
แดงครับมันอยู่กับปูนครับ
นี่โอ้
ของแดง มันอยู่กับปูนนี่เนี่ยฮะต้องสีข้างจะสากครับ
ท่านผู้ชม <laughs> นี่เห็นไหมตัวเบ้อเลย
สีข้างสากนี่
ครับครับ
เขาพร้อมผสม
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
นะครับ โอเค
ใหญ่มาก
นี่ครับเดี๋ยววันนี้ลองสักสองคู่ก่อน
ครับ
ครับนี่ ไปแลกเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวนะตัวผู้เดี๋ยวคัดตัวผู้ให้
นะครับ
ตัวผู้เหรอตัวผู้ ตัวดำตัวขาว
ต้องพักสักวันสองวันก่อนไหมครับท่านรองหรือว่า
ก็ ต้องนั่นก่อนต้อง
พักก่อนเนาะพักเขาก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เอาแยกกันไว้
อืม
ถึงเวลาก็ลง
ก็แต่บรรยากาศอากาศแบบนี้พอได้ไหมครับท่านรอง
อันนี้
เปิด
ยังมีฝนอยู่ยังไม่เข้าหนาวครับตอนนี้ ก็ถ้าเพาะตอนนี้ได้อยู่
เพราะว่าผมเคยเพาะแบบใช้สปริงเกอร์
ใช่ครับ
ได้นะครับ
ได้ครับแต่สปริงเกอร์เหมือนฝนตกอ่ะมันก็จะ
อ๋อ ครับ
ขึ้นเข้าคู่อ่ะ
อืม อืม
อย่างนี้ก็ได้
อืม ท่านเลือกให้ผมเลย
ดูขนาดตัวผู้จริง
<laughs> ผม ครับ
อย่างนี้
นี่
เห็นไหม
นะเห็นไหมสวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมดูเนี่ย
ตัวผู้ ตัวผู้ครับ
แนะนำตัวผู้นิดนึงครับ
ตัวผู้ก็จะดูตรงนี้นะครับ
พ่อพันธุ์นะครับ
พอหันฮะตัวผู้ก็จะดูสังเกตตรงใต้คางเขาจะมีผองถุงลมตรงนี้จะมีตำหนิเป็นสี
ได้คาง อืม อืม
แต่ถ้าเป็นตัวเมียจะนั่นเลยครับตัวเมียจะไม่มีเลยครับ
ครับ
ตัวเมียนี่จะเป็นตัวผู้ครับเท้าเขาแดงหน่อยเพราะว่าเขาอยู่กับปูน
อืม ครับ ก็ได้แล้ว
ใหญ่มาก เนี่ยตัวเมียถ้าเป็นตัวเมียจะเป็นอย่างนี้ตัวเมียจะไม่มีอะไรเลยครับ
นี่ อืม
ตัวเมีย
ก็คือคอจะไม่ดำข้างข้าง โอเค
ใส่
นี่นะครับถ้าท่านใดสนใจพ่อแม่พันธุ์อีกรอบหนึ่งครับ
ตัว ครับ
ที่
ก็ติดต่อมาครับ 0890535546 ครับ
ครับผมก็ติดต่อมาทางรองหนุ่ม
ครับ
นะครับได้เลยนะครับ นี่โอเค สวยเลย
ใหญ่จริง เลย
ครับ
เอาไปผสมเลยที่บ้านถ้ามีตัวผู้ก็นี่ไปใส่เข้าไปผสม
ครับ ครับครับ
มันจะเป๊ะเลยล่ะ
ครับ
ใหญ่จริง
อืมนี่ โอเค วันนี้คุ้มมากครับได้ความรู้เยอะแยะเลยครับ นี่ได้ละไปเดี๋ยวไป
ครับ
เดี๋ยวไปขยายพันธุ์ต่อเรา
ต่อได้เลยครับ
ครับ